สิบบาท
มาแล้วมาแล้ว แม่นหยังมันเมื่อกี้นี่ไส้มันบ่
ใช่
ไส้รสหยังรสหวานบ่
ใช่มะพร้าว
ไส้มะพร้าวบ่ มะพร้าวนี่เฮ็ดจั่งใด ขูดแล้วก็ไปคั่วบ่
ไปคั่วใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลคั่วออกมาสีเหลืองแบบนี้เลยบ่
คั่วออกมาแล้วมันก็สวยแล้วก็เจอ
วิธีห่อ ปึ๊บ ปึ๊บอืม ช้าๆเด้อช้าๆเด้อ ปึ๊บใส่ไปเลย อ๋อพับ อ๋อ
ขนมเนาะ
พับ ปึ๊บอ๋อง่ายๆเนาะ โอ้ จังให้เป็นเนาะ
ทำง่ายๆไอ้นี่ขนม
ฝีมือแท้เจ้า เขาเรียกขนมหยังอันนี้
ขนมเทียน
ขนมเทียน อ๋อไส้มันนี่เอามะพร้าวไปผสมน้ำตาลแม่นบ่แล้วก็คั่ว
คั่วให้มันแห้ง
แล้วแป้งอันนี้เด้ซะ
แป้งข้าวเหนียวผสมข้าวเจ้า
ผสมข้าวเจ้าใส่ใส่หยังจั่งผสมมันจั่งเป็นเป็นแบบนี้
ใส่น้ำใส่ ผสมข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าผสมกัน
เอาใส่น้ำเลยบ่ อืม
ตีลังกา
โอ้ตีลังกาเนาะ เมาบ่ นี่ปั้นมันกลมก่อนบ่ อืม
กลมแล้วก็ใส่ไส้
ปลา ฝีมือแท้ เอาซื้ออะไรคนสวย
โอ้ยของแห้งเนาะเราก็แห้งมันกินเนาะ
เนื้อหอกบ่มีได้มีแต่เนื้อแห้ง นี่ แล้วก็ปั้นมันกลมๆเนาะ ผึ่งออกผึ่งออก แล้วก็ใส่ไส้ ใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่นี่บ่
ใส่หลายก็แซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
รสชาติเป็นจั่งใด
อร่อย
หวานๆเค็มๆบ่หรือจั่งใด
เดี๋ยวก่อนนั่งธุระเลิกเลิกอะไรอย่างก่อน
อืม
อืม นี่มันกลมเนาะ
ข้าวข้าว
เฮ็ดหยังมันคือบ่ติดมือฮะ ใส่หยังคือบ่ติดมือ
ไม่ใส่อะไรถ้าปั้นแป้งได้มันจะไม่ติดมื
อื
อ
ม อยู่ที่ฝีมือการปั้นแป้งบ่
นวดให้นวดจนจนแป้งมาติดมือจะใช้ได้
อืม
นวดแป้ง
อันปลาหมึกสามโตนี่อันเดียวเถอะเลย
สิบบาท
เอาห่อๆเบิ่งเนาะ แม่ค้าสงสัยกินแต่ของหวานหลายเนาะคืออ้วนเนาะ
เออเฮงก็ยากเนอะ
หึ กินข้าวกับหยังคืออ้วนแท้
เออมือก็คือแบบนี้ได้หนังลายเนาะ มือเขาสืบ
ปึ๊บ
สามีเลี้ยงดีเนาะ
ปออีหลีติ เมื่อคืนนี่กินเมื่อวานนี่กินหยังกินข้าวปุ้นบ่
อืม โอเค
กินขนมเส้นบ่
ไม่ได้กินข้าวแรงเลย
เฮาบ่ได้กินข้าวแลงกินหลายโพดบ่ นี่นะครับใส่ไส้
ลูกสิ้นโลงนี่มีเป็นเพิ่นมาเนาะ
อืม
ลูกชิ้นโลงนี่แปลว่าแนวใด ลูกชิ้นใหญ่เนาะ
อืม
อ๋อ
เอาเสิร์ฟตู้เย็นเว้น จะเสิร์ฟห่อ
ปึ๊บนี่ ใส่ปุ๊บแล้วก็พับฟับ ฟับโอ้ ช้าๆนี่แหม คนบ่เป็นก็มีเนาะ นี่ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะมาดูช้าๆอีกครั้งนะครับนะการพับ การห่อนะครับ ปึ๊บ พับปั๊บ นี่ นี่ นี่บ่คือเก่งแท้เจ้าเป็นเคยเฮ็ดมาแต่น้อยบ่
เป็นมาแต่เกิดแล้ว
อยู่โอ้เป็นมาแต่เกิดที่คุยแท้ โอ้ยคือจะมาคุยแท้เจ้า
แม่ได้ได้เหอะน่านเอ็ดก็ละ
เนี่ยมันเอ๊ะขนมไปสิ
มาเศร้า
เลือกเอาหลายๆเลยคนสวย
ขนมมันจะรีไว้ทีหลัง
เขาเรียกว่าขนมอะไรนี่
ขนมเทียน
ขนมเทียนเนาะ
มาไล่จะแม่กองอยู่แล้วไร
เห็นไหม
ซอกที่ซอกที่เอา
สิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าร้อยหกสิบ หกร้อยสามสิบ สี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปด
นี่ก็คือการขนมเทียนนะครับทำขนมเทียนเพื่อใส่บาตรวันทำบุญข้าวสากนะครับ
สองร้อยหกสิบ
ครับประจำพรรษานี้ปีนี้นะครับ ก็ทำแบบ วิธีทำแบบบ้านๆง่าย ๆนะครับนะ
เอาคุณทำไมเอา
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
สองร้อยยี่สิบ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
ปลาแห้งไม่เอาเหรอคะเอาแต่ปลาหมึก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ